นี่คืออำเภอที่มีชื่อแสนจะน่ารัก โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและขุนเขา มีป่าให้เดิน มีสีจากธรรมชาติให้ทำ และมีซับบอร์ดให้พาย ที่นี่ก็คืออำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น เราออกเดินทางด้วยสภาพอากาศแบบ ฝนตก แต่ก็นั่นแหละค่ะ ฝนแค่นี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการออกไปเจอกับประสบการณ์เที่ยวแบบใหม่ในครั้งนี้อย่างแน่นอน เราใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงจากตัวเมืองขอนแก่นมาที่สีชมพู และจุดหมายปลายทางแรกของเราก็คือ ยายตาแอทโฮม ที่นี่เป็นโฮมสเตย์อยู่ในชุมชนบ้านนาอุดม ตำบลดงลาน อำเภอสีชมพู บรรยากาศดีมากเลยทุกคน เป็นสถานที่ในฝันของใครหลายคนที่อยากจะมีบ้านที่ได้มองวิวภูเขา มีทุ่งดอกไม้ มีลมเย็นๆพัดผ่าน หืม feel good สุดๆ
สำหรับในส่วนของตัวเอ่อตายาย at Home นะคะ เป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหมว้าวนี่นะคะ แล้วก็จากที่สอบถามเนาะถ้าเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ ก็คือจะราคาอยู่ที่คนละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ หรือว่าถ้ามาเหมาแบบเหมาเป็นหลังก็อยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นกระท่อมด้วย ซึ่งก็มีเต็นท์ให้อยู่ข้างในนั่นเองนะคะ ก็คือจะราคาอยู่ที่ประมาณคนละสองร้อยบาทนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีมุมที่อยู่ข้างในอีกค่ะเนาะบ้านหลังแรกเนี่ยพี่เขาบอกว่าถ้าชอบสายปาร์ตี้ก็คือให้อยู่หลังใหญ่หลังแรกไปเลยนะคะ ส่วนถ้าชอบความสงบก็คือจะเป็นอยู่ตรงนู้นที่เป็นมุมตรงนู้นนะคะ ดีมากเลยนะคะทุกคน
วันนี้เราไม่ได้เข้าพักค่ะ เราแวะที่นี่เพราะนัดกับไกด์ท้องถิ่นเอาไว้ บวกกับเราจะทานข้าวเที่ยงฝีมือของคนในชุมชนกันค่ะ
กับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็มีกับข้าวนะคะ ก็จะมีในส่วนของนี่เลยเดี๋ยวเอาให้ดูเนาะ นี่ก็จะมีกุ้งนะคะ เป็นกุ้งต้มใบมะขาม ซึ่งต้นมะขามก็คืออยู่ตรงนู้น เห็นต้นนั้นไหม ต้นนู้นนะคะ พี่เขาเด็ดมาจากต้นให้เรามา มาทำให้กินเลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นกะเพราหมูชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ไข่เจียว เมนูง่ายๆบ้านๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงนะ
อาหารมื้อนี้เป็นเมนูที่ไม่ได้พิเศษอะไร เมนูง่ายๆที่มีอะไรในบ้านเขาก็มาทำให้กิน ไม่ต้องไปสรรหาให้วุ่นวาย อย่างของหวานก็เป็นกล้วยในสวนที่ปลูกเอาไว้ อย่างแกงกุ้งใบมะขามอ่อนก็เด็ดเอาใบจากต้นที่อยู่ในบริเวณบ้าน นี่คือมื้ออาหารธรรมดาที่รู้สึกพิเศษในใจ เพราะให้ความรู้สึกเหมือนนั่งกินข้าวบ้านญาติ เวลาไปเยี่ยมยังไงอย่างนั้น
เรารู้แล้วแหละว่ามันจะ มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เราก็เลยเตรียมนี่ ชาดา เราเตรียมกล่องข้าวมาด้วยนั่นเองนะคะ จริงๆ <laughs> ไม่มีใครจะต้องเตรียมกล่องข้าวเนาะ แต่ว่าถ้าคือเราเป็นคนกินข้าวไม่ค่อยหมดนะเวลาไปกินอะไรเงี้ย ถ้ารู้ว่าแบบมันจะหมดก็เลยเหมือนแบบไม่อยากจะใช้พลาสติกก็เลยเตรียมกล่องข้าวแบบนี้มาด้วยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาไข่เจียวที่มันเหลือเมื่อกี้ห่อใส่กล่องข้าวเนาะ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่ไม่พกกล่องข้าวก็คือ ก็คือกินให้หมดนั่นแหละ จะได้ไม่เป็นขยะนั่นเองนะคะ อุ้ย อุ้ย อยู่ดีก็ซูม ถ้าสมมติว่าใครแบบว่าเป็นคนกินข้าวหมดอยู่แล้วก็ไม่ต้องพกกล่องข้าวแบบเราก็ได้ แต่ว่าคือจริงๆก็ไม่ได้เป็นคนพกตลอดนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เรามาเที่ยวเราก็เลยเหมือนแบบตั้งใจอยากจะเที่ยวยังไงให้มันดูมีความรับผิดชอบนั่นเองก็เลยพกกล่องข้าวมาด้วยเพื่อที่จะได้ห่อข้าวกลับ เพราะว่าเรากินข้าวไม่หมดนั่นเองนะคะ
หลังจากกินข้าวเสร็จนั่งย่อยกันสักพัก ก็ได้เวลาออกไปเที่ยวยังสถานที่ที่สอง ที่ที่เราจะได้ไปสัมผัสธรรมชาติของอำเภอสีชมพู นั่นก็คือถ้ำผาเจาะ
ตอนนี้เราก็มาถึงถ้ำผาเจาะแล้วนะคะทุกคน ก็คือจะเป็นถ้ำที่มีช่องลม แบบนี้เห็นไหม นี่ เหนื่อยมาก แต่ว่าอากาศดีเย็น ถ้าดูดูนะคะ ดูพี่ออย
ทางลงก็
สภาพ
ลำบากนิดนึงแต่ว่า แต่ว่าสนุกค่ะ
ถ้ำผาเจาะเป็นสถานที่เหมาะกับสายลุยที่ไม่อยากเหนื่อยมาก เพราะเส้นทางไม่ลำบาก และไฮไลท์ของการมาที่นี่คือ การถ่ายรูปเท่ๆกับช่องหินตรงกลาง แบบนี้และแบบนี้
ชื่อว่าน้ำตกคอยนางนะคะ เขาบอกว่ามีตำนานก็คือ จะมีคุณลุงคนหนึ่งที่เขาจะมานั่งคอยหญิงอันเป็นที่รัก ก็เลยชื่อว่าคอยนางนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทำสีกัน
และสถานที่ที่สามของการมาเที่ยวในวันนี้ก็คือ น้ำตกคอยนาง น้ำตกเล็กๆที่เกิดในหมู่บ้านแห่งนี้ ที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนของคนในชุมชน และเป็นสถานที่ที่ใช้ทำกิจกรรมศิลปะสีจากธรรมชาติ ซึ่งก็คือสีจากหินที่อยู่ในน้ำตกนั่นเอง
นี้นะคะเรากำลังได้โจทย์ในการระบายสีนะคะ ก็คือเราจะต้องวาดภาพให้กันและกันนะคะ โดยใช้สีที่มาจากหินตรงนี้นะคะ
การได้นั่งวาดรูปท่ามกลางธรรมชาติ มีเสียงน้ำตกที่เป็นเหมือนเสียงเพลงคลอเบาๆ คอยสร้างบรรยากาศและอารมณ์ให้เราสุนทรี มันช่วยฮีลเราจากความเหนื่อยล้าให้กลับมาสดชื่นได้อีกครั้งค่ะ และสถานที่เที่ยวสุดท้ายคือการมาพายซับบอร์ดที่อ่างเก็บน้ำห้วยสายหนัง อ่างเก็บน้ำที่ใช้หล่อเลี้ยงคนในชุมชนแห่งนี้
อย่าเป็นไงคะสนุกไหม
เป็นการพาย ซัพบอร์ดครั้งแรกนะคะ แต่ก็ตอนแรกนึกว่าจะยากแต่ก็ไม่ยาก ชิลมากดูวิว
ใช่วิวสวยมากค่ะ
อากาศดีด้วย ถ้าใครมาเที่ยวสีชมพูก็มาพาย ซัพบอร์ดได้
เย็นๆเนาะ
ใช่ แต่ว่าแนะนำเย็นแต่ว่าวันนี้โชคดีเพราะว่าหมุนหมุน
ดูพี่ดูพี่ข้างหลังเราสิคะพี่หนู
การมาสีชมพูในครั้งนี้ เราตั้งใจอยากมาเที่ยวในแบบฉบับ Low Carbon Tourism และสีชมพูก็คือสถานที่ที่ให้เราได้รับประสบการณ์นั้น เพราะเป็นทั้ง Good Location Good Living Good Meal และที่สำคัญ Good Person ขอบคุณชุมชนที่ช่วยกันดูแลทรัพยากร และทำให้เราได้สัมผัสกับความง่าย ความธรรมชาติ ความรัก และความเป็นมิตรในพื้นที่แห่งนี้